ช่วงนี้ครับได้เวลาของร้องทุกข์กับบรรจงมาแล้วครับติดตามครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เอลเซ่
ร้องทุกข์กับบรรจงนะครับนำเสนอเรื่องราวความเดือดร้อนของชาวบ้านเรื่องที่ชาวบ้านไม่ได้รับความเป็นธรรม วันนี้มาจากพื้นที่ตำบลลำดวนอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์เกี่ยวกับปัญหาเรื่องถนนหนทางเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ โดยเป็นถนนเชื่อมหมู่บ้านเนี่ยความยาวประมาณ2 กิโลเมตรพังเสียหายนะครับ เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งด้วยนะครับผู้สื่อข่าวก็ไปตรวจสอบเขาบอกเป็นถนนดาวอังคารไปแล้วนะความยาวประมาณ2 กิโลเมตรจากหมู่บ้านโคกขมิ้นตำบลลำดวน เชื่อมต่อไปยังบ้านโคกกระดวดนะฮะ ก็ระยะทางเนี่ยประมาณ2 กิโลเมตรมีหลุมมีบ่อขนาดใหญ่ตลอดเส้นทางอย่างที่เห็นนี้นะครับกลางคืนไม่มีไฟฮะมืดด้วยนะครับเกิดอุบัติเหตุบ่อย ชาวบ้านก็ชี้ให้ดูนะครับ คือเวลาขับรถมาก็ต้องหลบหลุมกันนะ นี่ฮะ อันนี้ตอนคืนนะครับภาพก็มืดๆอย่างที่เห็นนี้นะครับ ซึ่งเกรงว่าจะเกิดอุบัติเหตุอันตรายกันผู้สื่อข่าวสอบถามนายสุภาพชาวบ้านที่เดือดร้อนก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยเดือดร้อนหนักแล้วครับอยากฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยช่วยมาซ่อมแซมถนนให้ชาวบ้านเพราะถนนเส้นนี้ ที่เชื่อมระหว่างหมู่บ้านโคกขมิ้นกับบ้านโคกกระดวด นะฮะอย่างที่รายงานไปแล้วนะครับมักจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยโดยเฉพาะกลุ่มเด็กนักเรียนหรือคนที่ไม่รู้เส้นทางนะฮะขับมาเนี่ยตกหลุมกันเนี่ยนะครับ
เทศบาลเป็นอบต
เดี๋ยวลองฟังชาวบ้านทั้งคุณสุภาพกับคุณสมคิดนะฮะที่ยืนอยู่ด้วยกันเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์หน่อย
คมเนาะ เพื่อความสะดวกสบายของชาวบ้านก็ฝาก
ไงบ้าง
อ๋ออยากให้ที่หน่วยงาน ที่รับผิดชอบตรงนี้นะครับ ช่วย อย่างที่เห็นนะครับ นี่เป็นหลุมเป็นบ่อนักเรียนไปมา
อืม
อุบัติเหตุเยอะแต่วิ่งตอนกลางคืนถนนมืดด้วยมองไม่เห็น
อืม อ๋อ ไม่มีไฟใช่ไหม
ถ้ามันไม่มีไฟด้วยอย่างเงี้ย
อ๋อ
ยิ่งฝนอย่างเงี้ยไฟก็สว่างไม่ค่อยเห็นด้วย หลุมก็เยอะก็อยากให้หน่วยงานทุก
อืม
นี่นะช่วยหน่อยนะครับ
มีการชำรุดทรุดโทรมมาทุกปี ซ่อมแซมก็มีเอามาปะแค่ปะก็ไม่อยู่ครับเพราะว่ามันโดนน้ำโดนฝนมาก็กระจายหมดอันนี้คือปัญหา อยากจะฝากหน่วยงานว่าให้มาซ่อมแซมแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นจะได้ ใช้ได้หลายๆปีหน่อย เป็นประโยชน์เป็นความสะดวกให้กับชาวบ้าน ที่สัญจรไปมาก็ฝากหน่วยงาน ที่รับผิดชอบ ถนน เส้นนี้นะครับ มาช่วยมาดูแลหน่อย
คุณบรรจงช่วยด้วยคุณบรรจงช่วยด้วยคุณบรรจงช่วยด้วย คุณบรรจงช่วยด้วย
นี่นะครับเรื่องนี้ครับผู้สื่อข่าวได้สอบถามกับทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลลำดวนนายเลิศศักดิ์บรรลุสุขนะฮะก็บอกว่าเนี่ยถนนเส้นดังกล่าวนะครับระยะ 2 กิโลเมตรก็ได้รับเรื่องร้องเรียนอยู่หลายครั้งไม่ได้นิ่งนอนใจฮะมีการซ่อมแซมไปหลายครั้งแต่เนื่องจากงบประมาณน้อยไม่เพียงพอที่จะบรรเทาความเดือดร้อนให้ชาวบ้านจึงได้ส่งเรื่องไปยังกรมทางหลวงชนบท นะฮะ บอกว่าได้มีการยกพื้นที่ให้กรมทางหลวงชนบทรับผิดชอบเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 67 ที่ผ่านมาซึ่งก็มีการเซ็นรับเรื่องแล้วเรียบร้อยตอนนี้ก็ เจ้าของพื้นที่ถนนเส้นนี้ก็เป็นของกรมทางหลวงชนบทละเพราะฉะนั้นก็ต้องให้ทางกรมทางหลวงชนบทเนี่ยดูแลแก้ไขต่อไปนะครับส่วนทางอบต.ก็บอกว่าเนี่ย เดี๋ยวจะทำ ลักษณะคือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปให้ก่อนนะฮะเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
เพราะว่าผมได้ประชุมกันแล้วเราก็ซ่อมแซมมาทุกปี และก็ส่งของงบประมาณเงินอุดหนุนเฉพาะกิจของ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นทุกปีนะครับแต่ว่า ไม่ได้รับการอนุมัติงบประมาณนะครับก็เลย ปีนี้ก็เลยคิดว่าถ้าเราทำอยู่อย่างนี้ชาวบ้านจะเดือดร้อนกว่าเดิมก็เลยทำเรื่องขออนุมัติสภาเพื่อส่งมอบพื้นที่ให้กับ ไอ้ ทางหลวงชนบทเป็นคนดำเนินการเพราะว่าเขามีงบประมาณมากกว่าส่วนของเราเนี่ย เราก็ซ่อมได้เบื้องต้นครับ ก็เฉพาะซ่อมปิดหลุมปิดอะไรพอให้ชาวบ้านเดินได้สะดวกมากขึ้นนะครับ
นี่นะครับ คือมันก็ช่วงหน้าฝนเนี่ยฝนตกนะฮะถนนนะฮะมันก็ มีน้ำท่วมขังตามหลุมตามบ่อนะครับแล้วมันก็เนี่ย ไอ เนื้อถนนเนี่ยที่เป็นยางมะตอยอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ร่อนออกนะครับเป็นหลุมง่าย เบื้องต้นแบบนี้ก็ต้องเอาหินคลุกไปโรยให้ก่อนนะฮะ กว่าจะรอทางงบประมาณของกรมทางหลวงชนบทเนี่ยเดี๋ยวก็ใช้เวลานานอีกนะครับมันก็ต้องแก้ปัญหาเบื้องต้นให้ชาวบ้านก่อนนะฮะ นี่นะครับอย่าลืมนะครับช่องทางในการ ร้องทุกข์กับบรรจงนะครับส่งรายละเอียดข้อมูลของคุณผู้ชมมาทางกล่องข้อความหรือ inbox เข้าไปที่เพจ Facebook บรรจงชงข่าวนะครับ นะฮะ คลายทุกปัญหาไม่เป็นธรรมจำไว้บรรจงช่วยได้นะครับ